เครือเจริญโภคภัณฑ์ในฐานะบริษัทไทยที่ดำเนินกิจการใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งพระราชวงศ์จักรี มาเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยสาม ปี ได้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ผู้บริหารและพนักงานได้แสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ข้าพเจ้านายสุประชัย เจียรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมด้วยท่านประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์ รวมถึงคณะผู้บริหารและผู้เข้าอบรม เอส แอล พี ทุกท่านที่ร่วมอยู่กันณสถาบันผู้นำเครือเจริญโภคภัณฑ์แห่งนี้ และในสำนักงานต่างๆ ทั่วในประเทศไทยและต่างประเทศ ขอน้อมถวายคำปฏิญาณเพื่อเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้พวกเรากล่าวคำปฏิญาณพร้อมกันดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะเทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยความจงรักภักดีอย่างที่สุด
สดุดี ร้อยเจ็ดปีศรีสยาม
ธงชาติไทย สัญลักษณ์ความเป็นไทย
สถิตในดวงใจไทยทั้งผอง น้ำเงินแดงขาวประดับเด่นเรืองรอง แผ่นดินทองแผ่นดินไทยใจภักดี เพื่อสืบสานคุณค่าประวัติศาสตร์ ร่วมเคารพธงชาติทุกท้องที่ จงร่วมแรงร่วมใจสามัคคี เพื่อเป็นศักดิ์เป็นศรีชาวสยาม ธงไตรรงค์ยืนยงอยู่คงมั่น ไม่หวาดหวั่นด้วยใจน่าเกรงขาม ศูนย์รวมใจไทยทั่วฟ้าทุกเขตคาม สมญานามสีทั้งสามธงชาติไทย เปล่งเสียงร้องแซ่ซ้องทั่วธานี ประชาชีปลุกหัวใจไม่หวั่นไหว สดุดีร้อยเจ็ดปีเกริกก้องไกล ขอเชิดชูธงชาติไทยตราบนิรันดร์ ขอน้อมรำลึกถึงธงชาติไทย จากโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสอง
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอยากเป็นชาติ ถ้าลาประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่ชโย